วันนี้คือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เมื่อวานคือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คืออดีต พรุ่งนี้คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ยังมาไม่ถึง ดังนั้นเราจงอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับกาย อยู่กับใจของเรานี้ ตรงนี้ตอนนี้ ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุด เพิ่มเติมคือการชำเลืองดูกายของเรา ว่าตา หู จมูก ลิ้น กายของเรา เขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ในแต่ละวันให้ชำเลืองรู้ แบบเบาๆ ชำเลืองดูแบบไม่ต้องคิด ไม่ต้องจำ ไม่ต้องทำอะไร แค่แอบมองชำเลืองดูว่าเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง เท่านั้น คือการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ